มาตรงนี้แอเลย
ครับ โอเคครับโอ้โหเรียกว่า
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้
ขอเข้าไปในสนาม
แน่นกันเลย
พา
ได้ไหม
นะฮะ
ลูกนะฮะมาเที่ยวงานวันเด็กนะที่สนามบินเก่านะฮะ
เช็ค เช็คเช็คเช็ค
มาแต่วันนี้มาทำอะไรคะ
ตอนนี้ครับเราอยู่กันบริเวณสนาม Balance Bike ครับโดยเชียงราย
ไป
Balance Bike ครับ
ด้วยกันไปด้วยกัน
เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าน้องๆหนูๆกำลังมีความสุขกับแทร็กอยู่ตอนนี้
ไปลงทะเบียนด้วยกัน เนี่ยบรรยากาศนะฮะ
โอ้โห track นี่เรียกว่าโคตรเกาะครับ
อันนี้มันเป็น
ตื่นเต้นไหมคะ
กีฬาอะไรยังไงเนี่ยพี่ทำไมไม่มี
มันเป็นกีฬาที่
จักรยานแล้วทำไมไม่มีตัว
เอาลงทะเบียน มีจะมีบูธกิจกรรมต่างๆนะฮะ
เขาเรียกว่า balance bike ครับเราก็จะใช้กำลังขาของน้องๆหนูๆครับเพื่อสร้างเสริมแรงการ
โอ้โห
balance นะครับในการไม่ใช่แค่การเล่นอย่างเดียวมันจะทำให้
มีหลายอย่างเลย
น้องๆหนูๆมีวินัยในการฝึกซ้อม
โอ
นะครับ
้
รวมไปถึง ความตั้งใจ
แจกตามขนม
รู้แพ้รู้จักชนะ
ไหนขนม
ชนะ
รู้จักอภัยนะ
เอาไหมไม่เอานะ
เรียกว่าด้านในเนี่ยผมมองเห็นข้างใน
โอ
ครับ
ของซุ้ม้เชียงรายบาลานซ์ไบค์เขามี
เยอะมากเลย
ครับ
ตัวอย่างของรถ
อ๋อ
โอ้มีแข่ง
ด้วยนะ
ใช่ใช่
นี้ด้วย
มีรางวัลด้วยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ 4คนนี้ไปไป
แต่มันมีแข่งนี้เห็นไหม โอ้โห
ออกไปแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้
หมายเลขหนึ่งนำอยู่
นักบินครับนักบินกำลังนำอยู่ครับ
นั่นสีเหลืองนั่นคือเครื่องบิน F16 หรือเปล่า
ใช่ครับนักบิน F16 หรือเปล่าตอนนี้กำลังออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายตอนนี้
หมวกแดง กำลังตามมาหมวกแดงว่าไง
โอ้ มองทางนี่หนูมองทางมองทางมองทาง โอ้ยโอ้จังหวะนี้ครับตอนนี้เปิดลายออกไปครับเลี้ยวโอ้ยตอนนี้ครับเห็นไหม
เข้าโค้งสลาลม
นี่ที่เราเห็นนะเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีการโชว์
อะไรเอ่ย
การโชว์มาจากเด็กเด็ก 5-6 เด็กพี่ๆระดับแบบว่ามืออาชีพ
ตัวนี้คือบูธอาหารนะฮะแจกขนมแจก
โรงแรม
อาหารต่อแถวกันนะฮะเนี่ย
บริการเบาๆมันเยอะมาก
ใช่ครับ
ทุกโรงแรมเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของเด็ก
โอ้คนเยอะจริงๆ
อ๋อ
แล้วก็ มอบของมอบอะไรมารวมกันเยอะแยะมากมาย
พาลูกพาหลานมา งานวันเด็ก
ครับ
วันนี้แต่บริเวณในซุ้มเนี่ยมีตัวแทนของโรงแรม ก็แล้วก็มีรถ ambulance รถ
บูธต่างๆนะ
ครับ
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยด้วย
มีบูธของเล่นด้วยนะฮะ
รถเหล่านี้แหละครับที่ล่าสุดในช่วงของน้ำท่วมเรียกว่าทำหนัก
โอ้โห
ใช่
ตับบอลก็มี
ผ่อนกันเลยนะครับ
ถูกต้อง
โอ้อย่าไปไหนไปไหนจะไปทางไหน มีม้าหมุนด้วยนะครับ นั่นอะไร เนี่ย โอ้ จับพวงมาลัยจับพวงมาลัย จับพวงมาลัยจับพวงมาลัย จับพวงมาลัย เออ
เรา โอ้ตุ๊กตา ไม่รู้เลย
เป็นนักบิน
โอ้ยกิจกรรมเนี่ยให้เด็กเนี่ยเล่นได้มีเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วมีรถ อันนี้มาโชว์ด้วยนะ ซุปเปอร์ รถหรูๆนั้นเลย
ก็โอ้โหเรียกว่าตั้งแต่ปี33 2533จนถึง
เนี่ย คนเยอะจริงๆนะฮะที่มาที่เนี่ย
จนมาเป็นนักบินได้ในวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับเลยนะว่า
ครับ
แรงบันดาลใจในงานวันเด็กเนี่ย
มีหลากหลายกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี
มีผล มากจริงๆนะครับ
ใช่แล้วใครคิดว่าเกิดขึ้นไม่ได้ก็เกิดขึ้นครับยืน
2568 นะ แต่ละแถวต่อแถวยาวมากเลยฮะ
ยืนอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้
นี่ฮะ
ครับตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
แรงบัน โอ้เดี๋ยวเราได้เห็น
มีให้ขึ้นรถถังด้วยนะฮะ
เราได้เห็นอีกไม่กี่นาทีเราพูดกันมาจะมา
โอ้
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราจะได้เห็น
นี่ มาต่อกัน อันนี้เวทีการแสดงนะฮะลานเวทีการแสดง วันเด็กแห่งชาติ เด็กๆน้องๆหนูๆที่โชว์ความสามารถพิเศษก็คือตรงนี้แหละนะครับ วันนี้พาน้องเชอปางมาเที่ยวงานวันเด็กนะครับ ที่สนามบินเก่านะฮะ นะยิ้มสวยกัน นี่ นะ นี่จะไปไหนจะไปไหน ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเก่านะครับ ก็มีกิจกรรมมีหลากหลายเลยนะฮะ มีหลากหลายเลยเนาะ แล้วแต่อยากเล่นอะไรน้องเชอปางอยากเล่นอะไรคะ อยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไร เอ๊ะ <laughs> ดา อันนี้บอเล่นนี่บอ เล่นนี่ไหม โอ้กิจกรรมเยอะมากเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้มาเนี่ยก็มาเที่ยวได้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ ยิ้มสวยกัน <laughs> ไปโน้นไปโน้นอ่ะไป
เราหันไปด้านซ้ายนะครับหันไปด้านซ้ายเรามองที่รันเวย์นะครับ
ถูกต้องนะครับ
รันเวย์แล้วก็มองไปทางซ้ายครับ
ใครที่มองเห็นเครื่องบิน F-16 แต่ไกลๆเนี่ยแสดงว่าสายตาของท่านเนี่ยเฉียบแหลมไกลมากมองได้ไกล คนสายตายาวเนี่ย
ครับ 10 ไมล์ final นี่ใกล้มากนะ
นะครับ
เราจะมีบินอยู่หลายทิศทางพอสมควรนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราคอยดูนะว่าเขาจะบินแบบไหนโชว์ในลักษณะแบบไหนบ้าง
ใช่ เดี๋ยวคุณโมจะคอยให้คำศัพท์แบบนัก
นี่คือเทคนิคการโจมตีของอากาศยาน
ใช่ครับที่เรา ไม่สามารถบอกสิ่งที่ผู้ สั้นที่สุดได้ใช่ศัตรูจะรู้นะครับศัตรูจะรู้ทันทีตอนนี้เรามองสายตาที่นี่ดีมากเลยนะ
นักบินที่ประจำอยู่ในเครื่องบินนะครับนาวาอากาศตรีพิพันธ์เพียรรัตน์จรัสวุฒินะครับหรือชื่อเล่นกัปตันพีท เป็นมาแล้วครับพวกเรา
ตอนนี้
กำลังกลับตัวมาแล้ว
มา ทางซ้ายแล้ว
สุดยอดจริงๆนะใครมีกล้องใครมีวิดีโอถ่ายได้เลย
ช่วงนี้ นี่เป็น free run ครับ free run
มาดูมาดูมาดู
โอ้โหเนี่ยเตี้ยลงมาเตี้ยลงมาเตี้ยลงมา เตี้ยลงมา
ตกใจหมดเนาะ
หรือกัปตันฮอสนะครับ
เรามาดู
ของ
จังหวะนี้เรามาดูว่า
คืออะไรครับ
ของอากาศยานของกองทัพอากาศไทยโอ้โหเดี๋ยวยังมาครับยังไม่ไปไหน
ยังไม่หมด
ยังไม่ไปไหน
มาอยู่ตรงนี้คือตัว เคยมาแล้ว
แล้วตอนนี้กำลังจะ
ลักษณะนี้เป็นการบินโชว์แบบบินช้า
ใช่ครับเรียกว่า free run free run นะ
บินช้าเราก็บินได้และเข้ามาสู่ช่วงท้ายของการแสดงเครื่องบินอากาศยานรบแบบ
นี่ ครับ
F-16 นะครับเดี๋ยวนักบินจะทำการกลับตัวแล้วบินผ่านพวกเราแบบชัดเจนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนักบินจะมองลงมาแล้วก็โบกมือ bye bye ด้วยนะครับถ้าใครที่กล้องแบบว่ากล้องดีๆสามารถซูมไปดูนักบินโบกมือ
เราอย่าลืมบอกให้นักบิน
bye bye ได้เลยนะครับ
จังหวะนี้มองไปทางด้านหน้ามองไปทางด้านหน้ามองไปทางด้านหน้า
และแน่ครับตอนนี้กลับตัวมาแล้วแล้วตอนนี้บินสลาลอมมาครับ
รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายในการบินนะครับเดี๋ยวต้องดูที่นักบินอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ว่าทางเห็นแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เราเห็นปุ๊บ สายตาทุกคนจับจ้องไปที่เครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทยมาแล้วมาแล้วมาตอนนี้มาอีกแล้วรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเครื่องบิน F-16 โอ้จังหวะนี้ครับพี่เอครับพอผมจะบอกนะว่านักบินเลี้ยวไปทางเนี้ยเมื่อกี้น้องโทรมาบอกผมรู้ว่าครับ แต่ยังไม่อยากอยู่กับคนเชียงรายอยู่ หรือยังไงครับ รอบต่อไป